โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
การดำเนินการนะครับเราจะเริ่ม
คณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์ร่วมกับ
เวลาสิบนาฬิกาตอนนี้เวลาแข่งขันเนื่องจากว่า
คณะครูและนักเรียนจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางสาวนิพาพรอินนากูล รองผู้อำนวยการสถานศึกษารักษาการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นประธานในการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียน ที่อาคารอเนกประสงค์หนึ่งของโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์เขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วยการเปิดกรวยพานดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายพานพุ่มหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การลงนามถวายพระพรของนักเรียนในแต่ละระดับชั้นโดยแบ่งเป็นสี่ช่วงชั้น และสี่ช่วงเวลา เพื่อการเว้นระยะห่างลดความแออัด ของการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จัดขึ้นเพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ตลอดจนให้เด็กนักเรียนได้ตระหนักถึงผู้มีพระคุณและตอบแทนบุญคุณของมารดา รวมไปถึงยังเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที โดยการแสดงความเคารพนับถือเชื่อฟังและปฏิบัติตน เป็นลูกที่ดีของมารดาอีกทั้งยังมีการแสดงผลงานด้านการวาดรูปแข่งขันการคัดลายมือของนักเรียนที่ได้รับรางวัลอีกด้วย